สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีจะมาทำแครอทเค้ก อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงเจ้า แล้วก็ใส่ไข่ลงไป เดี๋ยวสูตรสมศรีจะไว้ใต้คลิปให้นะเจ้า อันนี้น้ำตาลทรายแดงกับไข่ เอาไปตี๋ก่อน หื้อน้ำตาลละลายเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตวงแป้ง อันนี้คือแป้งสมศรีก็จั่งแล้วเนาะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป สมศรีเยียะนักเนาะ สมศรีก็เลยใส่หลายครั้ง เดี๋ยวสูตรสมศรีจะลงใต้คลิปหื้อนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงแอลมอนด์ เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟู แล้วก็เอาแครอทมาจั่งไว้ อันนี้คือแครอทหั่นฝอยเนาะ แล้วก็จะเตรียมทุกอย่างไว้เลย ก่อนตี้น้ำตาลจะละลายเนาะ อันนี้คือเกลือ เอาใส่ลงไปในแป้งเลยเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียม ไปเตรียมเตาอบก่อนเนอะ ต้องวอร์มเตาอบก่อนเนาะ 150 องศา 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือพิมพ์ใส่เค้ก แล้วก็เตรียมพิมพ์ไว้ อันตี้สเปรย์คือสเปรย์น้ำมันเนาะ สมศรีก็ฉีด อันนี้คือเค้กน้ำตาลกับไข่ น้ำตาลละลายแล้วก็เทน้ำมันลงไปเจ้า เทน้ำมันลงไปเสร็จแล้วก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สมศรีกวนในนี่บ่ได้เพราะมันเยอะเนาะ ก็เลยเอามาใส่กะละมังเจ้า เสร็จแล้วก็จะมาร่อนแป้งใส่ลงไปในเค้กทีละครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากัน ใส่อีกครึ่งหนึ่งลงไป เวลาสมศรีทำเค้กตี้ทำงานก็จะทำเยอะเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่แครอทลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ไปจั่ง เพราะว่ามัน สมศรีทำนักเนาะ ต้องจั่งให้มันเต้าๆ กั๋น นี่ก็ อันนี้ไปอบมาแล้วเจ้า เสร็จแล้วเนาะ 1 ชั่วโมงผ่านไป สมศรีก็จะมาตัดเค้กแล้วเจ้า ต๋อนอบก็บ่หื้อผ่อสักกำเนาะ เพราะว่ามันยุ่ง เพราะสมศรีทำหลายอย่างวันเนี้ย เดี๋ยวจะต้องไปทำแซนด์วิชแถมอยู่เจ้า ฝั่ง เยียะหยังก็เยียะได้นะ สมศรีมันได้อยู่อย่างเดียวคือตัดเค้ก เพราะว่าสายต๋าสมศรีมันตรง <laughs> สายต๋าเอียง ตัดเค้กแล้วมันเต้ากั๋น เยียะหยังเยียะได้หมดอะ สมศรี <laughs> มีตัดเค้กอย่างเดียวตี้มันเต้ากั๋น กูเตรียมตัดตั้งแต่เค้ก แต่วันนี้มันบ่มีใผว่างเลย สมศรีก็เลยต้องตัดเอง <laughs> เต้าบ่เต้าก็สุดแล้วแต่ ตัดเสร็จแล้ว ก็บีบครีมใส่ลงไปเจ้า แต่งหน้าเค้ก ตอนแรกว่าจะใส่สตรอเบอรี่ทั้งแก่น มันใหญ่ไปก็เลยเอาออกมา ผ่า <laughs> เนี่ย เกือบผ่าใส่เกิ่งๆ นึ่งเจ้า เสร็จแล้วเจ้า อันเนี้ย เสร็จแล้วก็มาทำแซนด์วิชเจ้า อันนี้คือแซนด์วิชมังสวิรัติเนาะ สมศรี ทำอย่างสมศรีก็จะใส่ไข่ อันนี้ทาซอสลงไป มีหลายซอสเนาะ ใส่อะหยังนี่ อู้ มันตันละ ใส่สลัดลงไป อันนี้ใส่ถั่ว ถั่วบดเจ้า มันเป๋นของมังสวิรัติเนาะ ก็จะมีไส้ถั่วแล้วก็ไส้ไข่ อันนี้ถั่วบด เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือกับบวบลงไป ใส่มะเขือเทศ ใส่อย่างนี้ ใส่แตงกวา ใส่พริกหยวก ใส่แครอทดองเจ้า มันเยียะนักเนาะ 30 กว่าอันก็เลย 30 กว่าจาน ก็เลยต้องใส่ถาดเอาเจ้า ใส่จานบ่ได้ เพราะว่าจานมันเอาไปห้องประชุมได้เนาะ สมศรีก็ทำยาวๆ ไปเลยเจ้า ฟั่งเร่งมือก็ดีเร่ง เพราะว่าเวลามันมาแล้วเนาะ อันนี้ใส่ไข่เจ้า โต๊ะนี่เป๋นโต๊ะขนมปังเด้ จะว่าเอาถาด เอาไข่วางเหีย โต๊ะนี่มันเจ็ดแล้วเนาะ แล้วก็มันเป๋นโต๊ะทำขนมปังด้วยเจ้า เป๋นหยังเนาะ สไลด์ สไลด์ไข่แล้วก็ใส่ลงไปในแซนด์วิชนี่เจ้า ใส่มะเขือเทศ ใส่แตงกวา ใส่แครอทดอง เร่งมือ เพราะว่าเวลามันใก้แล้วไง วันนี้ยุ่ง สมศรีไม่ได้ทำกับข้าวนะ แต่สมศรีก็ได้ทำจุกๆ จิกๆ นี่แหละเจ้า อันนี้ก็ใส่ครีมลงไปนั่นแหละ ครีมหรือว่าซอสของแซนด์วิช แซนด์วิชตี้นี่อย่างมันใหญ่ มันคนละอย่างกั๋นเนาะ อันนี้ของฝรั่ง แซนด์วิชตี้อันน้อยๆ นั่นก็มีเจ้า ตี้มันขายนั่นน่ะ ตี้อย่างบ้านเฮาอะก็มี แต่อันนี้มันเป๋นอาหารกลางวันของ อย่างตี้อะหยังวะ ต๋ามออฟฟิศหรือว่าต๋ามเทคเอาเวย์อย่างนี้นะ เปิ้นจะเยียะจะอี้เนาะ อันนี้สมศรีใส่ถั่วบดลงไป แล้วก็ใส่มะเขือยาวอบ กับบวบอบ อบสุกแล้วนะ เอาแทนเนื้อหรือว่าแทนอะหยังอี้นะ คนตี้เปิ้นบ่กิ๋นเนื้อ มันเป๋นมังสวิรัติเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศ หื้อมันมีสีสันสวยงามเนาะ พริกหยวก แครอท แล้วแต่ อยากใส่หยังก็ใส่ได้เลยเจ้า <laughs> เสร็จแล้วก็นี่คืออาหารกลางวัน อันนี้ลูกพี่เป๋นคนทำเนาะ สมศรีก็มาถ่ายหื้อผ่อ ทำคนละอย่างละอย่าง สมศรีทำแซนด์วิช ลูกพี่เป๋นคนทำสลัด อันนี้คืออาหารเย็นเนาะ สลัดแบบเย็นน่ะ เออ อันนี้ลูกพี่เป๋นคนทำ อยู่กั๋นสามคน แหมคนทำอาหารฮ้อน อันนี้แหมคนทำ อันนี้คือพริกหยวก แล้วก็ข้าวตี้สมศรีหุงตะวาแหละ เปิ้นก็เอามาปรุงเครื่อง แล้วเปิ้นก็เอาไปใส่ลงในพริกหยวก แล้วก็ไปอบเจ้า อันนี้ก็ลูกพี่เป๋นคนทำ เพราะว่ามันมีสามคนเนาะ คนอ้วน คนผอม สมศรี มีกั๋นสามคนก็คนละแผนก แผนก <laughs> คนละอย่างละอย่างเจ้า อันนี้แกก็ทำพาสต้ากับพริกตี้อบนั่นแหละ อันนี้ได้เวลากิ๋นข้าวละ อันนี้สมศรีกิ๋นข้าว สมศรีก็จะมีพริกตวย ถ้าบ่มีพริกก็จะ ได้เวลากิ๋นข้าวเจ้า สมศรีต้องใส่พริกมาตวย ถ้าบ่ใส่พริกสมศรีก็กิ๋นได้ <laughs> กิ๋นเข้าไปจ้ะน่ะ ถามว่าลำอ่ะ วันนี้บ่ลำเจ้า สมศรีกิ๋นกำสองกำมันน่ะ ตังหน้านี่เป๋นชีสตี้สมศรีก่ำลังตักเลยเนาะ มันเป๋นชีส แกเอาชีสโรยหน้า สมศรีก็จะกิ๋นเต้าเอี้ย ก่อนจะกลับบ้านเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์ สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า